สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ การเดินทางของเราครับ ไปสู่จุดหมายปลายทางตรงที่ไหนครับคุณพุทธ
มีข้าวกินครับ
ตรงที่มีข้าวกินนะเราเรียกที่นั่นว่า ร้านอาหารตามสั่ง มาดูกันดีกว่าครับว่าเราจะมีร้านอาหาร ตามสั่ง หรือไม่ โปรดติดตาม อันนี้ เร็ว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  แล้วสรุปแล้วเห่าอะไร ครับเรามาถึงแล้วครับ ตรงนี้ก็คือสะพานข้ามแม่น้ำนะครับ เราจะต้องบุกป่าฝ่าด่านตรงนี้ไป เพื่อจะไปถึงร้านอาหารในตำนานนะครับผมไอ้บิ๊กของเรามันไปยังไงครับเนี่ยมันไปแล้ว เฮ้ยบิ๊กรอก่อน ปกติมันจะต้องเดินตามต้อยๆแต่ทีนี้มันเดินนำตุ้มๆเลยครับโอ้โหเป็นไปได้ยังไงครับทุกคน เจออาจารย์ต่ายด้วย อาจารย์ต่ายครับ อาจารย์ต่าย ประหลาดมากครับอาจารย์ต่ายกับไอ้บิ๊กนี่พอๆกันเลย กินน้ำก็กินแบบเดียวกัน เดินทางก็เดินมาด้วยกัน โห มาบิ๊กบิ๊ก มาคุยหน่อยสิ มาคุยหน่อยสิ ว่ายังไงอ๋อ โอเคครับงั้นเรามาดูดีกว่าครับว่าอาจารย์ต่ายกับไอ้บิ๊กจะกินอะไรกันครับนะครับ ได้พริกหยวกเครื่องใน
ได้เลยผสมมาเถอะ
ได้ครับ พริกอ๋อพริกหยวกเครื่องใน3ที่ครับผม สวัสดีครับ
แต่ของก็ต้องรู้อยู่ก่อนรู้ก่อนล่วงหน้าอยู่แล้ว
ตอนนี้เราก็อยู่ที่บริเวณของร้านบุรินทร์นะครับบุรินทร์หมูตุ๋นนะครับผม
เขารู้กันอยู่แล้ว
ซึ่งเสน่ห์ของร้านนี้ก็คือหมูที่ตุ๋นแล้วนะครับ มันจะสุกนะครับผม มันก็จะสามารถรับประทานได้นะ ส่วนเมนูที่เราจะมารีวิวกันวันนี้ก็คือ มาร้านหมูตุ๋นหมูตุ๋นต้องรีวิวอะไรครับคุณปุ้ย
I find in the chicken in where in photo in British.
สิ่งที่อยู่ในไก่ สิ่งที่อยู่ในไก่ แล้วเอามาใส่กระทะ แล้ว
Is software 94 was
อ๋อ แล้
เพื่
ว
อให้มันให้เนื้อมันคมชัดและเปื่อยยุ่ยอ่ะคุณจะใช้ซอฟต์แวร์เข้ามาช่วย คือมีคุณภาพมากขึ้นครับ
อ๋อใช้ซอฟ ต้องเป็นซอฟต์แวร์94ด้วยใช่ไหมครับ
ปี 94 ผลิตมาตั้งแต่ปี 94 คือทำมาอย่างยาวนานและมากกว่า
อ๋อ
10 ปี
อ๋อซอฟต์แวร์ปี94ก็รู้สึกว่าเป็นยาวนานนะครับไม่ได้เรียกว่า
ตั้งแต่สมัยคอมพิวเตอร์DOS
อ๋อครับ ก็คือได้ความน่าเชื่อถือนะครับว่าทำมายาวนานนะครับ
ทำมานานมาก
ไม่ใช่ไม่อัปเดตนะก็คือเป็นความน่าเชื่อถือนะครับผมคือความมายาวนานตั้งแต่ปี94
ใช่ฮะ
แต่เราจะไม่เรียกสิ่งนี้ว่าการไม่อัปเดตนะโอเคครับ
เป็นปี
งั้น เรามาดูกันว่าสิ่งที่เขาพูดถึงคืออะไร รอติดตามชม นี่ยังไงครับ
วันนี้ทั้งวันเลยว่ะ
ซอฟต์แวร์ 94 ของเราก็คือพริกแกงไก่ใส่เครื่องในนิดหน่อย
เพนแนนเดียวกับอาจารย์นี่ผมก็คงรวยเหมือนอาจารย์เลยเพราะว่า
ไอตอนที่ทำ
ก็ใช่ดิเพราะตอนนั้นมันส่ง6,000 กว่าบาทเราก็ไม่รู้ไง
เฮ้ย มันคาบของมาแลกอีกแล้วอ่ะพี่ตายฮะ
ไปทักมัน
พี่ตายมีอะไรแลกกับมันไหมเนี่ย ไอ้
พวกขี้ฉาครับ
ไม่ใช่อ๋อพวกไอ้ขาว
พวกอันนั้นคนละแก๊งกันครับ
ครับแก๊งนั้นจะ
อันนั้นแก๊งกลางซอย
ครับจะดูแลโดยออฟฟิศโนนนะครับผมแต่
ใช่ครับอันนี้แก๊งทางโค้งครับแก๊งทางโค้งจะมีอยู่4 ตัว
เอา ใจเย็นๆใจเย็นๆ ไม่แหลกอ่ะ เสร็จ แล้วยังไงมึงจะกินวะเนี่ย
จะกินยังไงวะเนี่ย
เอาแล้วมันก็ตาม ตกลงมึงจะกินไหม
อยากได้กองนั้น อยากได้กองนี้ก็เสียดายกองนั้น
คือไอ้ตัวนี้นะครับต้องยัดใส่ปากอะปลาเคนอะปลาเคน มันก็ไม่เรียบหรูอยู่ง่ายเหมือนไอ้พวกนี้เลย ไอ้พวกนี้กินยากอยู่ยาก เฮ้ย มันจะมาเกะกะทำไม ไปกินกองโน้นเนี่ย อะไรของหมาก็ไม่รู้นะครับ มีให้กินแล้วมันก็ไม่กิน เรื่องมากกันมากเลยฮะ เป็นชนเผ่าที่เรื่องมากพอสมควรนะครับผม
ดูที่กินอะไรนะ ไอ้ตัวเมียมันอยู่ไหนวะพี่ ผมให้ตัวเมียอ๋อ
ตัว ไอ้ตัวเล็กๆอะอยู่ข้างล่างนะ
กลัวมันจะโดนกัดอะไรเอาไงเดี๋ยวพี่ เอาพี่กินให้มันไหมเพราะว่าโจทย์มันเยอะมากเลย
ต้องให้มัน
เนี่ยดูดิมันจ้องนี่พี่เอาไงเดี๋ยว
แล้วพวกนี้มันก็แบบไม่ยอมกินของตัวเอง
มันกัด มันจะกัดนะ
อ่ะไหนวะ ไอ้นี่
เพราะต้องเป็นก้อนที่มันเลียดิน มัน
อีโจโจ้ แล้วมัน
ต้องให้มันเป็นก้อนๆเลยพี่ไอตัวเมีย
ตามทำไมวะ
ตัวเนี้ยพี่ระวังโดนกัดเนี่ยตัวมันเลย
เฮ้ย
ไม่เอาอย่าไปแย่งเขาไม่เอา
เฮ้ย ไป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 ต้องจ่ายภาษีก่อน มา กินเย็นนะหมาพวกนี้ โอ้ยมีกินก็กินหน่อยเอ้า เอาอีโจโจ้ อันนี้ เอา เจมเบ
หมดอาจารย์ท่าน หมดได้
นี่นะครับหมาพวกนี้ก็จะชอบกินมุมมาแล้วมันก็กระจัดกระจายนะครับผมแล้วมันก็จะ กินยากกัน มันไม่ดุนะฮะบางทีพวกหมาจรจัดดุๆนะเรามาช่วยมันอย่างนี้ <laughs> มันคาบคอได้นะครับ มันก็จะชอบกินกระจัดกระจายนะครับแล้วมันก็ กินไม่หมด แล้วมันก็ไม่อิ่ม อย่างนี้ครับไม่งั้นจะเรียกว่าหมาแล้วครับเนาะหมา ทำให้มันเป็นกองๆนะครับรวมๆกันไว้นะครับ ไม่งั้นหมามันกินไม่ได้ มันหลายตัวนะเราก็ไม่มีถ้วยจานให้มันทุกตัวหรอกเนาะมันก็มีแหละแต่ว่ามันกระจายกระจายสูญหายไปตามอะไรก็ไม่รู้ไง <laughs> อ่ะคุณโจโจ้เอาไป เนี่ย กินผสมขนหมาเนี่ยไป เดี๋ยวดิมานี่ เหลือติดพื้นอย่างเงี้ยก็ต้องแบบว่าให้กินคามือ มีไอเจมเบ้เนี่ยมันก็จะแบบ มาสำรวจปากแล้วครับว่ากินอะไรมานะฮะ แล้วมันก็จะเลียลิ้นใส่หน้าแล้วมันก็จะแบบ ทำท่าขอนะฮะนะมันรู้ว่าเราเพิ่งกินอะไรมาปุ๊บก็รู้เลยว่าไอ้เซมเบ้มันพยายามจะสื่อสารนะครับว่ามันอยากจะกินไอ้แบบสิ่งที่เรากินมานะครับ มันก็จะพยายามมาดมปากฟิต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 ก่อนนะฮะ ปรากฏว่าพอรู้แล้วว่าไอ้หมาพวกเนี้ยเวลามันไม่เป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ยมันจะไม่ค่อยกินกันครับผมมันต้องหยิบให้มันกินทีละเม็ดทีละเม็ดอาจจะเพราะว่ามันกินไม่ถนัดใช่ไหมมันอยู่ตามพื้นอย่างเงี้ยมันต้องสวบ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 เอามันถึงจะกินได้ครับ แต่ว่าถ้ากินเป็นเม็ดเม็ดมันละเอียดไปมันจะดูแบบ ไม่ใช่หมามันจะดูเป็นไก่อย่างเงี้ย <laughs> จัดการของแกไป นี่ครับต้องป้อนทีละคำอย่างนี้ครับ <laughs> เพราะมันกินกับพื้นไม่ได้ครับ นี่ครับพออาหารเหลือน้อยๆครับมันก็จะแบบว่าเริ่มกินจากพื้นไม่ได้ครับผมตรงนี้ก็ต้อง นะเอามาต้อมๆเป็นกองๆไว้ครับ
เราลองเราต้องป้อนครับลองป้อนมันครับ
มันจะหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวมันสวบมือครับเราไว้ใจหมาไม่ได้ครับ เอาอีบิ๊ก
มาแล้วครับ
โอ้ตกใจ
หัวหน้าใหญ่ครับ
โอเคเห็นไหมก็จะไม่กล้ากินครับผม ก้อนสุดท้ายใครจะได้กินครับผม ดูนะครับว่าใครจะมากิน5 4 3เฮ้ยใครจะกิน มาแล้ว อ๋อ
ใช่ ใช่
คือ เม็ดสุดท้ายช่วยหน่อย ไปจบ ปิดจ็อบนะครับผม เคล็ดลับนะครับเวลาเกียร์หมาจรจัดแล้วรู้สึกว่ามันจะไม่อิ่มนะครับแล้วก็ เราก็รู้สึกว่ามันไม่อิ่มนะครับมันก็จะตามเราครับเราก็ตบที่ท้องมันครับให้ <laughs> อาหารมันกระจายทั่วท้องครับ งอ เห็นไหมมันก็จะรู้สึกรับรู้ถึง เห็นไหมมันก็จะนิ่งมากเห็นไหมครับ กระจายอาหารกระจายฮะสบายท้องครับ จะไม่แสบท้อง นะ สังเกตว่าจะนิ่งมากครับไม่หนีด้วย
คนมาช่วยตบครับ
<laughs> นี่ครับแล้วหมาของเราก็จะอิ่มโดยที่ให้ข้าวปั้นเดียวก็อิ่มครับโอ้โหโคตรทรมาน <laughs> ครับสวัสดีครับ ครับก็เสร็จไปแล้วครับสำหรับภารกิจเกลือหมาเย็นนี้นะครับหมดไปอีกมื้อนึงนะครับต่อไปก็ไปเอาอาหารหมาคนอื่นมาแจกอีกทีครับผมขอบคุณครับ เอาถอนกำลังเลยถอนกำลัง เอาเก็บของดิไปแล้ว เอาถอนกำลังดิเอาไปไหนหมด มาดิ ใครพิมพ์มาด่า ไอ้บิ๊ก บิ๊กกี้ จูจี้ โจโจ้เอายังไม่เอา ไอ้โจโจ้ยังไม่อิ่มอีกเหรอ ยังไม่อิ่มอีกเหรอเนี่ยฮะ ยังไม่อิ่มอีกเหรอ
Yeah, the ocean now we play, I'm solving a rhythm on the way, no other reason. The feeling.